สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะก็ หัวข้อที่ได้เรียนรู้ในช่วงเดือนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของบันไดแห่งความสุขนะคะจากพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่พระเยซูได้เทศนาบนภูเขาเกี่ยวกับบุคคลผู้เป็นสุขนั่นเองนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงเบื้องหลังของพระคัมภีร์ตอนนี้ว่ามีมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสัมพันธ์กับเราในฐานะที่เป็นสาวกหรือว่าเป็นคริสเตียนเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ยังไงบ้างนะคะเราได้เรียนรู้ความสุขไปสองอย่างแล้วนะคะพี่น้องทบทวนกันก่อนนะคะที่เราจะเข้าสู่ประการต่อไป อย่างแรกความสุขในความบกพร่องนะคะอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามนะคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความบกพร่องในชีวิตของเราหรือว่าความไม่สมบูรณ์ในชีวิตของเรานะคะเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะคะอันที่สองความสุขในความโศกเศร้านะคะอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่ในความโศกเศร้าที่แท้จริงทั้งต่อความบาปของเราเองหรือว่าในโลกที่หลงหายนี้นะคะหลายครั้งที่เราอธิษฐานเราอธิษฐานทั้งน้ำตาเผื่อ คนที่ยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าหรือว่าสัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจแห่งการเปลี่ยนแปลงใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะคะวันนี้เราจะเข้าสู่ความสุขประการที่สามแล้วก็ประการที่สี่ด้วยกันนะคะนั่นก็คือความสุขในความอ่อนโยนและความสุขในการหิวกระหายความชอบธรรมนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ความสุขในความอ่อนโยนนะคะอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ห้านะคะ บุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยนผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก อ่านอีกครั้งนะคะบุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยนผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ถ้าพูดถึงความอ่อนโยนพี่น้องคิดถึงอะไรคะ หลายคนนะคะอาจจะคิดถึงแบบคนที่พูดจาสุภาพนะคะแล้วก็ ไม่เคยโกรธใครเลยนะคะไม่ชอบความขัดแย้งนะคะหรือไม่ชอบขัดคอกับใครใช่ไหมคะในภาพของความอ่อนโยนเนี่ยเรานึกถึงคนในลักษณะนี้ แต่ใจอ่อนโยนในที่นี้นะคะที่พระเยซูคริสต์ได้สอนก็มีความหมายที่แตกต่างไปนะคะคำว่าใจอ่อนโยนนะคะมีความหมายว่าสุภาพแต่เข้มแข็งและยอมรับการสอน สุภาพแต่เข้มแข็งและยอมรับการสอนดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะคะให้เข้ากับภาษาเดิมที่เป็นความหมายจริงๆของคำว่าความอ่อนโยนนะคะก็จะแปลได้ว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ซึ่งยอมรับการสอน ความสุขเป็นของบุคคลผู้ซึ่งยอมรับการสอน เพราะว่าเขาจะได้รับมรดกของพระเจ้า พระเยซูกำลังบอกเหล่าสาวกนะคะ บอกว่า พระองค์ต้องการให้สาวกหรือว่าผู้ที่ติดตามพระองค์รวมถึงเราทั้งหลายที่กำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าและยอมรับการสอนจากพระองค์ ยอมเรียนรู้กับพระองค์ก้าวต่อก้าวและวันต่อวันด้วยใจอ่อนสุภาพนะคะ ความอ่อนโยนนะคะพี่น้องมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเป็นธรรมชาติของเราเองนะคะ โดยธรรมชาติของเราเองบางทีเราไม่ได้เป็นคนอ่อนโยนแต่กำเนิดนะคะ แต่ว่าความอ่อนโยนในพระคัมภีร์ที่พระเยซูสอนเนี่ยมันเป็นผลจากการที่เรากลับใจใหม่ เป็นของประทานที่มาจากพระเจ้านะคะ ยกตัวอย่าง พี่น้องจำเรื่องราวของโมเสสได้ใช่ไหมคะ โมเสสเป็นคนอ่อนโยนไหมคะ ไม่เลยใช่ไหมคะ ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เราเคยเห็นเขาฆ่าคนอียิปต์นะคะ ในตอนนั้นตอนที่เขาโกรธมากๆ เขาฆ่าคนอียิปต์ แล้วตอนที่เขาขึ้นไปรับแผ่นพระบัญญัติบนภูเขาซีนาย แล้วก็กลับลงมาเห็นอิสราเอลกำลังโอ้โหกราบไหว้รูปเคารพวัวทองคำอยู่ สิ่งที่เขาทำเขาเป็นไงบ้างคะ เขาทิ้งแผ่นศิลาทั้งสองแผ่นเลยนะคะ พี่น้อง ทิ้งเลย แล้วก็แผ่นศิลานั้นก็แตกหักไปเลยใช้การไม่ได้เลย แต่ท้ายที่สุดพระเจ้าสามารถเปลี่ยนความเกรี้ยวกราดหรือว่าความแข็งกระด้างของเขาให้เป็นธรรมชาติใหม่ ที่พระเจ้าสามารถใช้ชีวิตของเขาได้นะคะ เช่นเดียวกันกับเปโตรค่ะ พี่น้องจำตอนที่พระเยซูกำลังถูกจับ แล้วก็จะถูกไปตรึงได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนบอกว่านี่ไงคนนี้ไงที่เป็นสาวกของพระเยซู นี่ไงคนนี้ไงที่ติดตามพระเยซูนะคะ แล้วตอนนั้นท่านมีปฏิกิริยาไงคะ ท่านรู้สึกโกรธนะคะ แล้วก็ปฏิเสธคนที่พูดกับท่านตอนนั้น คนที่แบบบอกท่านตอนนั้นนะด้วยความโกรธด้วยนะคะ ว่าไม่ใช่นะคะ เราไม่ได้เป็นคนที่ติดตามหรือว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในเหล่าสาวกนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเปโตรก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า เพราะว่าอะไร เพราะท่านยอมเรียนรู้กับพระองค์ แล้วก็ยอมรับการสอนจากพระองค์ ธรรมชาติใหม่ของพระเจ้าได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของท่านนะคะ อาจารย์เปาโลเป็นอีกคนนึงค่ะ ที่ก่อนหน้านั้นท่านเป็นคนที่ข่มเหงคริสเตียนอย่างทารุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คลั่งศาสนา เห็นแก่ตัว แล้วก็เป็นคนที่คุยโม้โอ้อวดด้วยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนความแข็งกระด้างของอาจารย์เปาโลเนี่ยให้กลายเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นความอ่อนโยนที่มาจากพระเจ้า แล้วที่สำคัญก็คือเป็นคนที่พระเจ้าสามารถสอนชีวิตของท่านได้ ถ้าเราดูในพระธรรมกาลาเทียในบทที่เราคุ้นเคยในเรื่องของผลพระวิญญาณ กาลาเทียบทที่ห้านะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเขียนจากประสบการณ์แห่งการกลับใจใหม่ที่แท้จริงที่ท่านได้รับจากพระเจ้า แล้วก็เป็นของประทานที่มาจากพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าการที่มีคนอื่นมาเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะคะแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านแล้วทำให้ท่านสามารถที่จะเขียนพระธรรมกาลาเทียออกมามีเรื่องถึงความอ่อนโยนความอ่อนสุภาพด้วยอันนั้นคือเขียนจากประสบการณ์ของตัวท่านเองนะคะตัวอย่างสุดท้ายข้าพเจ้าคิดว่าเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นก็คือตัวอย่างของพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้เข้ามาแบบ แบบ มีอำนาจบาตรใหญ่นะคะแต่ว่าพระองค์เข้ามาด้วยความสุภาพอ่อนโยนและทุกครั้งที่เกิดปัญหาหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสิ่งที่พระเยซูตอบสนองคือตอบสนองด้วยความสุภาพอ่อนโยนทั้งๆที่พระองค์ก็สามารถมีฤทธิ์อำนาจที่จะทำอะไรที่แบบแตกหักได้เลยแต่พระองค์ไม่ได้ทำแต่พระองค์ตอบสนองด้วยความอ่อนโยนจริงๆแม้แต่ช่วงเวลาที่พระเยซูเป็นทุกข์ที่สุดพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะพระองค์ซบหน้าลงถึงดินแล้วก็อธิษฐานในมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบหก นะคะบอกว่า โอพระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นได้ ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นยังไงขอให้ชีวิตเป็นไปตามน้ำพระทัย ของพระเจ้ายอมเชื่อฟังยอมรับการสอนและยอมจำนนต่อพระองค์อย่างแท้จริง พี่น้องคะเราไม่สามารถมี ความอ่อนโยนแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์ก็คืออวดดีหยิ่งจองหอง แต่ว่าความอ่อนโยนเป็นธรรมชาติใหม่ ที่พระเจ้าให้กับเราในขณะที่เราได้กลับใจใหม่มาหาพระองค์ สิ่งที่คนใจอ่อนโยนจะได้รับนะคะเมื่อเขากลับใจใหม่แล้วก็ยอมที่จะทิ้งชีวิตเก่าหันกลับมาหาพระเจ้าแล้วเชื่อฟังพระองค์ก็คือว่าเขาจะได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่มากพระองค์บอกว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกนะคะนั่นหมายถึงการได้ร่วมปกครองหรือว่าร่วมครอบครองร่วมกันกับพระเจ้านั่นเองและที่สำคัญนะคะคนที่มีใจอ่อนโยนหรือว่ามีใจอ่อนสุภาพเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เขาก็จะสามารถครองใจคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ประการที่สี่นะคะความสุขในการหิวกระหายความชอบธรรม ความสุขในการหิวกระหายความชอบธรรมปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่หกค่ะ บุคคลผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่มบริบูรณ์ บุคคลผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่มบริบูรณ์ คำว่าหิวแล้วก็คำว่ากระหายนะคะคนที่จะเข้าใจคำพูดแบบนี้ได้ดีที่สุดพี่น้องคิดว่าเป็นใครคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ในประเทศที่มีความแห้งแล้ง ไม่มีพืช ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำนะคะ แล้วคนที่หิวกระหายแบบที่พระเยซูพูดถึงก็มีลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่มันเป็นความแห้งแล้งในฝ่ายวิญญาณ หิวกระหายหาบางอย่างที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความชอบธรรมแบบคนยิวในสมัยพระเยซูนะคะ หมายถึงว่าคนคนนั้นต้องกระทำตามบทบัญญัติของศาสนา ถ้าเป็นสมัยของเรานะคะ ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆอย่างตามพิธีกรรมนะคะ ไปโบสถ์ถวายทรัพย์ร่วมกิจกรรมต่างๆของคริสตจักร สิ่งต่างๆเหล่านี้ดีไหมคะ ดี เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แต่ไม่ใช่หัวใจหลักของคำว่าชอบธรรม เราไม่ได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะได้รับความชอบธรรม เพราะอะไร เพราะว่าความชอบธรรมที่เรามีทุกวันนี้ ไม่ได้เกิดจากสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา พระองค์ให้กับเราแล้ว เราแค่รับไว้ด้วยความเชื่อ และด้วยความไว้วางใจในพระเจ้านะคะ ความชอบธรรมที่พระเยซูให้เราหิวกระหายคืออะไร ก็คือสภาพที่เป็นเหมือนพระเจ้า สภาพที่เป็นเหมือนพระเจ้าเป็นยังไง ก็คือมีความบริสุทธิ์ปราศจากซึ่งความผิดบาป แน่นอนนะคะ พี่น้องมองดูชีวิตของเราห่างไกลมากๆเลยนะคะ กับคำ คำ คำนี้นะคะ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเชื่อในพระเจ้า เราก็ถูกนับเป็นคนชอบธรรม เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า เราก็ถูกนับเป็นคนชอบธรรม หมายความว่ายังไง หมายความว่าในสายตาของพระเจ้านะคะ พระองค์ทรงถือว่าเรามีสภาพเหมือนพระองค์ก็คือปราศจากความบาป เมื่อพระองค์มองดูเรา พระองค์ไม่ได้มองแบบตัดสินพิพากษานะคะ ไม่ได้บอกว่าอุ้ยอันนี้อันนี้เนี่ยจ้องแต่จะจับผิดไม่ใช่นะคะ แต่พระองค์มองดูเราด้วยสายตาแห่งความรัก แล้วก็มองเราดูเหมือนคนที่ไม่เคยทำบาปมาก่อนเลยอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วเราจะมีสภาพแบบนี้ได้ยังไง เราจะเป็นแบบ แบบที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดได้ยังไงนะคะ จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าคิดว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นของความชอบธรรมก็คือการเริ่มต้นมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะคะ พระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อย้ายเราจากความมืดเข้ามาสู่ความสว่าง แล้วเราก็ถูกยกขึ้นนะคะ ให้เป็นลูกของพระองค์ แถมพระองค์ยังมอบความชอบธรรมที่ไม่คู่ควรให้กับเราด้วย และพระเจ้าก็ได้จัดเตรียมความชอบธรรมให้กับทุกคนที่เชื่อ แล้วก็ยอมรับเอานะคะ พระองค์ยกเราขึ้น ยกฐานะของเราขึ้น แล้วก็มองดูเราด้วยความรัก เหมือนเราไม่เคยทำผิดอะไรมาก่อนเลย นี่คือความชอบธรรมที่พระเจ้าให้ ในโรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่งบอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ความสุขที่แท้จริงมันเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะพี่น้อง นอกจากว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า และความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าก็มาจากทางอื่นไม่ได้ นอกจากทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นนะคะ แล้วความชอบธรรมที่เราได้รับในวันนี้ค่ะ มันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ดีนะคะ เราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีเพื่อที่ตัวเองจะได้รับความชอบธรรม ไม่ใช่นะคะ แต่เราทำดีเพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมแล้วนะคะ เราก็เลยทำดี เป็นธรรมชาติใหม่ที่พระเจ้าให้กับเรา ย้ำอีกครั้งนะคะ เราไม่ได้ทำสิ่งดีเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นคนชอบธรรม แต่ทุกวันนี้เราเป็นคนชอบธรรมแล้ว เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราแล้ว เราก็เลยทำดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์นั่นเอง เรื่องราวของบุตรน้อยหลงหาย ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะให้ภาพที่ชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่บุตรน้อยไปใช้ชีวิตแสวงหาความสุขสำราญในโลกนี้นะคะ มากพอควรละ ทำให้วันหนึ่งนะคะ ท่านสำนึกได้ว่า โลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของท่านได้ ในลูกาบทที่สิบห้าข้อที่สิบเจ็ดนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่บุตรน้อยคนนี้คิดได้ จนต้องพูดประโยคนี้ออกมา ข้าพเจ้าจะอ่านนะคะ ลูกจ้างของบิดาเรามีมาก ยังมีอาหารกินอิ่มและเหลืออีก ส่วนเราจะมาตายเสียที่นี่เพราะอดอาหาร คำพูดนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บุตรน้อยคนนี้เริ่ม หิวกระหายการกลับมาอยู่บ้านร่วมกับพ่อนะคะ ที่บ้านมีทุกอย่าง ที่บ้านมีความบริบูรณ์แบบครบถ้วนเลยนะคะ แล้วพอบุตรน้อยคนนี้กลับมาที่บ้าน สิ่งที่พ่อทำไม่ได้บอกว่าอ้าวกลับมาทำไมไม่ใช่นะคะ แต่สิ่งที่พ่อทำอันดับแรกเลยถ้าเราอ่านคือพ่อวิ่งไปกอดไปจูบลูกนะคะ Welcome home คือยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ แล้วสิ่งที่น่ารักสิ่งที่ดียิ่งกว่านั้นก็คือว่าพ่อสวมเสื้อคลุมให้ พี่น้องคะเสื้อคลุมเล็งถึงเสื้อแห่งความชอบธรรม เป็นเสื้อคลุมแห่งการไถ่ที่พระเจ้าใส่ให้กับเราทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์ และพระเจ้าก็คืนเป็นสิ่งที่บอกว่าพระเจ้าคืนสถานะแห่งการเป็นลูกของพระเจ้าให้กับเราอีกครั้ง หลังจากที่สูญเสียไปเมื่ออาดัมทำบาปในสวนเอเดนนั่นเอง ไม่ใช่แค่เสื้อนะคะพี่น้อง แต่ว่าพ่อได้สวมแหวนให้กับบุตรน้อยหลงหาย อีกครั้งหนึ่งด้วย พี่น้องคะ ปกติพ่อที่เป็นคนรวยเท่านั้นนะคะ ที่จะมีแหวนสวมให้กับลูกถูกไหมคะ ซึ่งแหวนเนี่ยมันเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่า พ่อไม่จดจำความผิดของลูกอีกต่อไป ยินดีต้อนรับลูกกลับบ้าน ยินดีต้อนรับลูกกลับครอบครัว คืนสิทธิอำนาจที่ลูกมีให้กับลูกอีกครั้ง พระเจ้าก็เช่นกัน ภาพเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้า บาปของเราพระองค์ไม่ได้จดจำ พระธรรมสดุดีนะคะ ได้บอกกับเราบอกว่า ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด บาปของเราพระเจ้าก็เหวี่ยงไปไกลเท่านั้นนะคะ และสิทธิอำนาจใดๆที่ลูกพึงมีพึงได้รับ พระองค์คืนให้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน พ่อทำอะไรอีก เอารองเท้ามาสวม เอารองเท้ามาสวมให้ ภาพของการสวมรองเท้า เป็นภาพที่สะท้อนถึงการรับเข้าเป็นบุตรค่ะพี่น้อง เป็นลูกไม่ใช่เป็นทาส ทำไมข้าพเจ้าพูดแบบนี้ เพราะว่าการเป็นทาสจะไม่มีรองเท้าสวมใส่ แต่ลูกไม่ใช่ทาส เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยจัดเตรียมรองเท้ามาให้บุตรน้อยหลงหายคนนี้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ พ่อก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลอง ต้อนรับลูกกลับบ้านด้วย ประเด็นสำคัญนะคะ ไม่ใช่เรื่องของปาร์ตี้ ไม่ใช่เรื่องของการจัดงานเฉลิมฉลองหรือว่าอาหารอะไรมากมาย แต่เป็นการกลับคืนดีกันระหว่างพ่อกับลูก ยินดีต้อนรับลูกกลับบ้าน พระเจ้าพระบิดาก็เป็นเหมือนคุณพ่อท่านนั้นนะคะ ที่อยู่ในเรื่องราวตอนนี้ พระองค์ตรัสกับทุกคนที่กำลังหิวกระหาย หาความชอบธรรมว่า ลูกเอ๋ย สิ่งทั้งหมดที่เรามีก็เป็นของเจ้าแล้ว ดังนั้นกุญแจแห่งความอิ่มบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณก็คือการดำเนินไปกับพระเจ้านะคะ เมื่อเราอยู่ในฐานะของลูกของผู้ชอบธรรมทางความเชื่อ ความเต็มบริบูรณ์ของพระเจ้าก็เป็นของเรา ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็เป็นของเราด้วยเช่นเดียวกัน เราลองนึกถึงชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ละคนอาจจะมาจากหลายที่หลายแห่ง เมื่อก่อนเราเป็นยังไงคะ เราห่างไกลจากพระเจ้านะคะ เราเป็นศัตรูกันกับพระองค์นะคะ หลายคนที่อยู่ที่นี่เคยมีชีวิตที่พยายามจะแสวงหาหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่จะมาเติมเต็มชีวิตของตัวเอง แบบไร้จุดหมาย แต่สุดท้ายเราก็ได้พบกับความว่างเปล่า เราไม่ได้พบกับหนทางแห่งความรอดเลย จนกระทั่งเราได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์ ถูกต้องไหมคะ คำสัญญาของพระองค์เมื่อเราหิวกระหายความชอบธรรมของพระองค์ พระองค์ให้จะให้เราอิ่มบริบูรณ์ พี่น้องคะคำว่าอิ่มบริบูรณ์เนี่ย ในความหมายเดิมก็คือมีความหมายว่าได้รับการเติมเต็ม ได้รับการเติมเต็ม คำนี้นะคะเขาเอาไว้ใช้อธิบายถึงความอ้วนท้วนสมบูรณ์ของพวกสัตว์นะคะในทางปศุสัตว์ แต่มันไม่ใช่ความอิ่มบริบูรณ์ หรือว่าความอ้วนพีทางร่างร่างกายเท่านั้น อันนั้นคือผลพลอยได้นะคะแต่การเติมเต็มหรือว่าความอิ่มในฝ่ายวิญญาณเนี่ยหมายถึงว่าชีวิตของเราไม่ต้องกระเสือกกระสนแสวงหาความชอบธรรมใดๆให้กับตัวเองหรือว่าแสวงหาทางหลุดพ้นจากความบาปอีกแล้วเพราะว่าพระเจ้าได้ทำเพื่อเราทั้งหลายแล้วบนไม้กางเขนแล้วความชอบธรรมต่างๆเหล่านั้นก็ได้มอบให้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน เราเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วนะคะดังนั้นให้เราดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่ได้รับความชอบธรรมนั้นจริงๆแน่นอนค่ะพี่น้องว่าในทางนิตินัยนะคะเราเป็นคนชอบธรรมโดยพระคุณของพระเจ้าเวลาพระองค์มองเราพระองค์มองเราด้วยสายตาแห่งความรักเป็นผู้ที่ชอบธรรมแล้วแต่ว่าในทางพฤตินัยเป็นยังไงคะเรามองตัวดูตัวเองใช่ไหมคะเรายังไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบนั้นเลยชีวิตก็ยังผิดพลาดอยู่เลยพระองค์เจ้าค่ะ ไม่เคยทำบาปเลยมันก็ไม่ใช่นะคะพี่น้องแต่ละวันที่เรากำลังดำเนินไปกับพระเจ้าเราล้วนมีความผิดความบาปมากมายไม่ใช่ทางคำพูดก็ความคิดนะคะไม่ความคิดก็การกระทำ แต่แต่ละวันที่เรากำลังดำเนินไปกับพระองค์ พระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ลองหลับตานะคะแล้วก็ลองนึกถึงชีวิตของตัวเองก่อนที่จะเชื่อพระเจ้านะคะพอเชื่อพระเจ้าก็ไม่ได้โอ้โหดีเลยนะคะแต่ว่าพระองค์มีวิธีเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแต่ละคนในแบบของพระองค์แล้ววันหนึ่งนะคะสิ่งที่เป็นนิตินัยมันจะกลายเป็นพฤตินัยก็คือว่าเราจะเป็นเหมือนพระองค์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่ออยู่ในสวรรค์นั่นเอง มีคำกล่าวหนึ่งนะคะที่บอกว่าหุบเหวที่ลึกที่สุด คือหุบเหวที่อยู่ข้างในใจมนุษย์ หุบเหวที่ลึกที่สุดคือหุบเหวที่อยู่ข้างในใจมนุษย์ ไม่มีอะไรที่สามารถเติมเต็มข้างในใจของมนุษย์ได้ค่ะนอกจากพระเจ้า และชีวิตของเราแต่ละครั้ง ในหลายๆคน ก็ไม่ต่างจากบุตรน้อยหลงหาย เราหลงไปกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้องบางทีหลงไปไกลด้วยซ้ำแต่วันนี้นะคะพระเจ้าก็เป็นเหมือนคุณพ่อคนนั้นที่กำลังรอคอยเราแล้วก็เรียกเราให้กลับมาหาพระองค์ ที่บ้านของพระเจ้าบริบูรณ์ไปด้วยทุกสิ่งและเมื่อเรากลับมาหาพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทำก็คือเหมือนคุณพ่อนะคะที่ทำกับบุตรน้อยหลงหายคนนี้ พระองค์ welcome welcome home วันนี้ให้เรากลับมาหาพระองค์นะคะ พระองค์ยินดีต้อนรับลูกๆของพระองค์กลับบ้านค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนบันไดแห่งความสุขในส่วนแรกนะคะที่เกี่ยวข้องระหว่างตัวเราเองกับพระเจ้านะคะในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเราจะได้เรียนรู้ด้วยกันอีกนะคะแต่ว่าเป็นบทเรียนระหว่างตัวเราเองกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะในมัทธิวบทที่ห้านะคะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันก่อนจากกันวันนี้นะคะเราทบทวนกันนิดนึงนะคะถึงสี่ประการที่เราได้เรียนรู้จากสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะอันแรกก็คือความสุขในความบกพร่องนะคะในความบกพร่องไม่สมบูรณ์ของเราขอให้เป็นเหตุที่ทำให้เราได้พบกับพระเจ้า อย่างที่สองความสุขในความโศกเศร้าไม่ใช่โศกเศร้าเพราะว่าสงสารตัวเองนะคะหรือว่าร้องไห้เสียใจหดหู่ไม่ใช่แค่นั้นแต่เป็นความโศกเศร้าในความผิดบาปของตัวเองแล้วก็โศกเศร้าเสียใจเพราะว่าเราเห็นโลกที่เต็มไปด้วยความบาปมากมาย อย่างที่สามความสุขในความอ่อนโยนนะคะความอ่อนโยนในที่นี้ก็คือการเป็นผู้ที่สอนได้ยอมรับการสอนจากพระเจ้านะคะ เราก็จะได้ร่วมครอบครองกับพระองค์แล้วก็สามารถที่จะครองใจคนได้ด้วยนะคะอันที่สี่นะคะก็คือความสุขในการหิวกระหายความชอบธรรมนะคะให้เราหิวกระหายหาความชอบธรรมของพระเจ้าแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราทุกๆคนเนี่ยเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วนะคะในแต่ละวันให้เราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมแล้วก็ก็ทำสิ่งดีไม่ใช่เพื่อให้ได้รับความชอบธรรมแต่ทำสิ่งดีเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ชอบธรรมแล้วต่างหากนะคะอาทิตย์หน้านะคะเรายังอยู่ในบทเรียนบันไดแห่งความสุขนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะก็จะเป็น ความสุขในลักษณะที่สองคือเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆด้วยนะคะและก่อนจากกันวันนี้นะคะเราอธิษฐานด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระทัยที่อ่อนโยนของพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักและพระเมตตาที่พระเจ้าให้กับเราขอบคุณสำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ได้ตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปให้กับเราแล้วก็มอบความชอบธรรมให้กับเราให้เราสามารถกระทำสิ่งดีเพื่อพระนามของพระองค์เป็นที่ยกย่องได้ข้าแต่พระเจ้าเราขอฝากมอบพี่น้องทุกๆคนที่จะได้สัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจและการครอบครองของพระองค์ในทุกๆวันเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ